วันนี้จะพาทุกท่านไปที่ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลคันธุลี อำเภอท่าชนะ ดินแดนเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความงดงามทางหัวใจ สำหรับที่นี่แล้วผู้คนใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ วิถีชีวิตที่อบอุ่น ผูกพันกันด้วยความรักในถิ่นฐาน ใกล้ๆกับสถานีรถไฟดอนทูบ จุดสัญจรสำคัญที่ผู้คนใช้เดินทางไปมา ที่นี่คือทางผ่าน แต่สำหรับบางคนแล้ว ที่นี่คือบ้านที่มีความหมาย ชีวิตเรียบง่ายดำเนินไปท่ามกลางสวนยางและสวนป่า ชาวคันธุลีใช้สองมือสร้างชีวิตและดูแลผืนดินด้วยหัวใจ จากพื้นที่รกสู่พื้นที่ร่มรื่น จากความเฉยเมยสู่ความใส่ใจ ทุกการลงมือทำในวันนี้คือของขวัญให้ชุมชนและหัวใจของเราเองด้วย ในทุกชุมชนยังมีเรื่องราวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เรื่องของความร่วมแรงร่วมใจ เรื่องของการลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆด้วยกัน โดยไม่ต้องมีใครสั่ง ที่นี่ตำบลคันธุลี อยู่ที่หมู่ 3 บ้านดอนทูบ และหมู่ 8 บ้านสีทอง สิ่งที่พวกเรามาคือไทยอาสาป้องกันชาติ ทีมเสริมพลังชุมชนที่ชวนกันลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม พวกเราเริ่มต้นง่ายๆด้วยการชวนกันมาตัดหญ้า ไม่ใช่แค่ตัดเพราะมันรก แต่เพราะหญ้าที่สูงเกินไป ซ่อนอันตราย ซ่อนความไม่ปลอดภัยของคนในชุมชน เราจับมือกันคนละไม้คนละมือ ลุยไปด้วยใจที่เต็มร้อย และถนนที่พังมานาน วันนี้เราไม่รอให้หน่วยงานใหญ่ลงมา เราแก้ไขเบื้องต้นด้วยการนำยางแอสฟัลต์มาเท ซ่อมแซมให้เรียบเพื่อให้ทางเดินของลูกหลานปลอดภัยขึ้น
เพราะว่ามัน
ใส่ไปได้ใส่ไปได้
เนี่ยมันเนี่ยร้อน
เออดีอ่ะ
ร้อนนี้ติดเลย
เออยิงโดนยิงขอ วัดเอาลุ่มเด็ดหน่อยดิ
เพื่อให้ชุมชนของเราดีขึ้นนั่นเอง สิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของถนนหรือหญ้า แต่มันคือการส่งต่อพลังบวก ไทยอาสาป้องกันชาติอยากให้ทุกคนเห็นว่า ความดีเราเริ่มได้ทันทีที่ใจเราคิดและทำ เมื่อเราร่วมมือกันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งเล็กๆที่เราทำในวันนี้ มันคืออนาคตที่ดีของชุมชนในวันข้างหน้า ไทยอาสาป้องกันชาติชวนทำความดี เปลี่ยนชุมชนด้วยมือของเรา